ไม่ทานอาหารเช้า เสี่ยงเป็นโรคอ้วน โรคอัลไซเมอร์ โรคหัวใจ เส้นเลือดในสมองตีบ โรคนิ่ว โรคกรดไหลย้อน จริงหรือ ถ้าตอบแบบเรียบง่ายก็คือว่าถ้าใครที่เคยไม่กินอาหารเช้ามาเป็นระยะเวลานานและไม่ได้เกิดปัญหาอะไร อันนี้ แล้วแต่ ร่างกายของแต่ละคนค่ะ ส่วนใครที่ไม่เคย อดอาหารเช้า แล้วพอเริ่มอดเกิดอาการทนไม่ไหว อันนี้ก็จะไม่ดีต่อสุขภาพแน่นอนที่ถ้ายังฝึกไปแล้วทำไม่ได้ ก็จะทำให้เกิดการโหย ทานอาหารมากขึ้น เกิดโรคอ้วน และที่สำคัญ ก็จะเกิดโรคอื่นๆตามมา อันนั้นจริงค่ะ แต่วันนี้มีวิธี วันนี้อุตื่นมาตั้งแต่ สายๆ ก็ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานอะไรนอกจากน้ำ และ ตอนนี้บ่าย บ่ายโมงสามสิบเก้า ก็ยังไม่ได้ทานอะไรนะคะ ทำไมถึงทำได้ ต้องบอกว่ามีผู้ช่วยเนาะ เป็นเครื่องดื่มที่เป็นชา มัทฉะ แล้วก็เป็น เยอร์บาเมด ซึ่งช่วยในเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ย ไม่มีการสวิงในน้ำ น้ำตาลในเลือด และที่สำคัญยังสามารถดึงไขมันที่สะสมในร่างกายของเราเนี่ยออกมาใช้เป็นพลังงานสมอง เป็นพลังงานให้ร่างกาย โดยที่เราไม่ต้องกินอาหารเช้า ทำให้เรา fasting ได้ยาวๆ ปกติอุททำ fasting ประมาณ สิบหกแปด และก็อยู่ตัวมาอย่างนี้ ดังนั้นถ้าใครสามารถทำ fasting เป็นระยะเวลาเป็นหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน และปกติ บางทีคุณไม่ได้มีตัวช่วยเป็นชาเหล่านี้ คุณก็จะสามารถอยู่ได้ เพราะว่าคุณร่างกายคุณสามารถ มีความยืดหยุ่นในการใช้พลังงานระหว่าง คาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาล กับไขมันที่สะสมในร่างกาย และถ้าสามารถดึงไขมันในร่างกายมาเปลี่ยนเป็นรูปของพลังงานที่เป็นกลูโคสใช้ในร่างกายได้ คุณก็จะสามารถเป็น ร่างกายที่ เผาผลาญอยู่ตลอดเวลา ดีไหมคะ?